ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นฮอลลีวูด
อ๋อเหรอฮะอ่าฮะอ่านี่ก็ก็เล่นอยู่ด้วยกันไม่ได้เจอนาน
ครับ อ๋อในคนนี้เขาอยู่แกรมมี่เป็นพวกคัดเลือกศิลปินเข้าแกรมมี่
อืม ตอนนี้คืออาการเอ่อทางจิตทางประสาทของแอ๊ดดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะครับ
โอ้โห
ทานได้ วิ่งได้เล่นบอลได้
ทานอะไรทานข้าวหรือเหล้า
ทานข้าวครับเหล้าทานไม่ได้แน่ครับ
ทานไม่ได้แล้วนะ ทุกวันนี้ยังยังอยากอยู่ไหมครับยังอยากดื่ม
ไม่เฉยๆครับเฉยๆ เมื่อก่อนถ้ารู้สึกก็ตื่นขึ้นมาแล้วหงุดหงิด
อืม
ก็จะเดินไปตรง ไปหลังตู้เย็นครับไปหยิบ เอามาชงพอแก้วเดียวพอต่อแก้วสองแก้วหลับต่อไป
ก็ต่อทั้งวันเลย
ก็ต่อทั้งวันเลย
อืม
แล้วก็หลับแล้วตื่นขึ้นมา
เขาเรียกว่าโรคพิษสุราเรื้อรังหรือว่าแอลกอฮอลิซึมเป็นชื่อโรคใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
แต่คุณหมอบอกว่า กระเพาะมันมันไม่ใช่แผลนะมันเป็นกระเพาะอักเสบ ไปที่โรงพยาบาลภูมิพลเขาก็เจาะเจาะเข้าไปล้างท้อง ก็มีเลือดเสียออกมาสีดำๆ
อืม
เขาบอกเลือดมันออกในกระเพาะ
โอ้ เลือด
ก็ตอนตอนแรกที่มันไหลเยอะๆน้ำเราโอ้โหไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ยมัน
จากกับ
แน่ๆครับกู
อืม
ก็เลยไป
เออ
ไปโรงพยาบาลดีกว่า
แต่แน่ๆก็คือแอ๊ดผ่านช่วงของการรักษามาแล้วตอนนี้อาการดีขึ้นมาก
ก็ปกติครับแต่ว่ายังช้าอยู่
ยังช้าอยู่
ครับ
นะครับ
ยังช้ากว่าคนอื่น
อืม เอาละวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์นิดนึงไม่ได้เจอเท็ดดี้นานแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
อยากเจอไหมฮะ
อยากเจอมากครับ
อ่ะมาเลยครับจากอดีตวงไอเฟลครับพบกับเพื่อนสนิทครับเท็ดดี้ณัฐณัฐหิรัญสมบูรณ์ครับมาแล้ว โอ้
ตั้ง
สวัสดีครับเท็ดดี้ครับสวัสดีครับยังเปรี้ยวอยู่เลยนะ แหมผมนะก็คนเราผมพอพอผมมันต่างกันนี่นี่นะ
ครับตอนนี้ผมยาว
แอดแอดนะเราต้องไว้ผมแบบนี้สู้เขานะ
ใช่ครับ
นะ
ตอนนี้ผมมันเสียก็เลยว่าตัดใจตัดเลยเลยเรียกมา
โอ้ยแล้วไว้เราก็รอสู้เขาได้อยู่แล้ว
เป็นอะไร
ใช่ไหมสมัยก่อนตอนที่อยู่วงไอเฟลด้วยกันเท็ดดี้ แอ๊ดเป็นคนยังไง
เป็นคนเขาสนิทกับผมที่สุดในวงนะ ตอนนั้นก็มีแจ็คมีเฟิร์สมีอะไรแต่ว่าสนิทกันมากที่สุดอยู่ห้องเดียวกัน
คนไหนเนี่ยคนคนคนไหนคนไหน
คนที่ดี้คนข้างบนสองไปข้างล่างที่สอง
ผมอยู่ อันนั้นอันนั้น
แค่อันบนถูกแล้วอันที่สอง
อันบนฮะ
ข้างบนกับข้างล่างต่างกันตั้งเยอะแหม
เราตรงนี้เรารอไว้ก่อน
แอ๊ดก็หลอกอยู่เรื่อยแหมเห็นแก่แล้วอย่าหลอกคนแก่นะบาปนะ
แอดคนนี้มีเท็ดดี้
แอดคนนั้น
นี่แอ๊ดนี่เท็ดดี้ข้างบนนะฮะนี่ไอเฟลในยุคอดีตนะฮะก็ยังคงความเป็นศิลปินอยู่เพราะว่าก็ยังคงทำงานดนตรี
อ่า ครับ งานประจำนี้ก็คืออยู่แกรมมี่เป็นผู้จัดการของโซคูแล้วก็พิติกชิโร่ตอนนี้
อืมอ๋อแต่กี้นี้ถึงไหนละเรื่องของแอ๊ดตอนนั้น
ตอนนั้นก็สนิทกันมากนะ
เหนื่อยมาก
สนิทกันมากไปไหนไปกันแล้วก็แอ๊ดเขาเป็นคนใจดีนะ เพื่อนรักเยอะ คือช่วงที่เขา ออกไอเฟลเนี่ยเราก็สนิทกันอยู่แล้วแต่พอเขา ไปออกเดี่ยวหรือทำอะไรก็ตามแล้วแต่เนี่ย
ฉันบอก
ผมจะเป็นกำลังใจให้เขาตลอด
ครับ
ผมจะเป็นคนแนะนำว่าเฮ้ยงี้สิเขาก็ปรึกษาตลอดตอนปั้นปึงนี่ผมบอกว่านายจะดังมาก
อ๋อเลยฮะ
นายจะดังมากเลย
ตอนนั้นเท็ดดี้แบบ
ผม
พยากรณ์เอาไว้เลยเหรอ
พยากรณ์เลย
โอ้โหเห็นบอกว่าเป็นคนที่แบบมีรายได้เยอะแยะ
เยอะแยะ
มหาศาล
เป็นล้านอะ
เป็นล้านล้านบาทตอนนั้น
เป็นล้าน
แต่ว่าเห็นบอกว่าแอ๊ดไม่เคย manage การใช้เงินของตัวเองหรือเปล่า
ไม่ไม่
คือแอ๊ดตอนนั้นเขา ค่าใช้จ่ายเขาสูงเพราะเพื่อนเยอะมากต้องดูแลเงินเนี่ยไม่ได้เก็บไว้ในธนาคาร เก็บไว้ในกล่องคุกกี้
ใส่กล่อง
กล่องคุกกี้
เก็บเป็นเงินสด
ครับใครจะหยิบก็หยิบไป
เงินสด ใครจะหยิบก็หยิบไป
โอ้
เขาเป็นคนใจดีนะ
เงินกองกลางเลยเลย
เงินกองกลาง
โอ้
คือเขาได้เงินมาอยู่อยู่ในกล่องคุกกี้เต็มไปหมดเลยนะแต่แต่ผมไม่เคยหยิบเลยนะ
เป็นเงินสดทั้งนั้นเลย
เห็นได้เห็นเลย
สาบานแล้วไม่เคยหยิบแต่ว่า
เออ
เงินหมดเร็วมาก
นะ
ผมบอกแอ๊ด ไป เปิดบัญชีไหม
อืม
ก็
ทำไมทำ
บอกบัตรประชาชนไม่มี
อืม
มาทำตอนโตแล้ว
บัตรประชาชน
ทำไมตอนนั้นยังเด็กอยู่
ไม่แม่อยู่ต่างประเทศครับ พอไม่มีเอกสารแม่ก็เก็บไว้
ใช่ ไม่มีเอกสาร
อ๋อ
ก็เลยไปเปิดบัญชีไม่ได้
ไม่ได้
ก็เลยไว้ในกล่องคุกกี้แต่กล่องใหญ่มากนะ
เก็บเป็นเงินสดเลย อืม
แล้วก็อยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลย
ตอนนั้นรับงานทีเท่าไหร่ดีในยุคนั้นเมื่อย้อนกลับไปเป็นสิบห้าปีที่แล้วสิบสี่ปี
รู้สึกค่าตัวของแอ๊ดต่อต่องานเนี่ยเป็นหมื่นหมื่นห้าสองหมื่นอะไรเงี้ย
ไปคนเดียว
หมื่นห้าถึงสองหมื่นต่องาน
ต่อคนนะหารกันแล้วนะฮะ
หารกันแล้วเขาได้รับของเขาเอง
หมื่นห้าสองหมื่น
โอ้โห
แต่ถ้าเป็นวงก็คงประมาณ
แล้วเขา
แปดเก้าหมื่น
แต่เก้าหมื่นต่อ
ใช่
ถ้าไปทั้งวง
วงตอนนั้นคือวงดังมาก The-Back-Up เนี่ยนะ
ก็มีงานปีนึงเป็นร้อยๆงาน
กลับมาที่ไอ้กล่องคุกกี้นี่อีกที
กล่องคุกกี้ฮะ
อยู่ในไหนกล่องคุกกี้ตอนนี้
อยู่ที่ห้อง
ตอนนั้นวางไว้ในห้อง
อยู่ในอพาร์ตเมนต์
ห้องกลาง
ในอพาร์ตเมนต์ของแอ๊ดเอง
อ่าอยู่ที่เซ็นทรัลแมนชั่นตรงซอยมหาไทย ผมก็ไปบ่อยนะใช่ไหมไปบ่อยมากไปนอนกินอะไรกัน
ไปบ่อย
โอ้ใครๆก็อยากไปเพราะกล่องคุกกี้มันอยู่นั่น
อยู่
ใครก็อยากไปนะครับ
ใช่กล่องคุกกี้นี่เขาไม่ห่วงด้วยนะ
เขาไม่ห่วงด้วยเออเข้า
หยิบไปเลย
เขาก็
ห้องน้ำใครจะเปิดก็เปิด
ได้เลยสั่งข้าว
ใครอยากกินคุกกี้เมื่อไหร่ก็กิน ใช่ไหมฮะ
แล้วก็ก็สั่งข้าวกันโอ้โหเปิดแอร์กันทั้งวันบางทีบางเดือนนะค่าไฟเป็นหมื่น
โอ้
ค่าไฟอย่างเดียวนะฮะ
แล้วก็หยิบเอาจากกล่องกล่องคุกกี้เนี่ยจ่าย
ด้วยอันนั้นอันนี้คือโบนัส
เอาแต่โบนัสอ๋อ
ก็ทั้งเล่นเกมเพลย์แล้วก็อะไรเนี้ยนอนมันเป็นตับเลยไปสิบคนเลย
โอ้โหเป็นสิบ
แอดเป็นคนที่เลี้ยงเขาเรียกเลี้ยงเพื่อน
เลี้ยงเพื่อนครับ
นะฮะทุกรูปแบบ
คือเพื่อนรักเขาหมดอ่ะทุกคนเลย แล้วผมก็เตือนเขาเฮ้ย
อืม เป็นคนที่จิตใจกว้างขวาง
ใช่จะมีแก๊งเดอะบอยมีอะไรนะมีหลายแก๊งมากเลย
มีแต่เกิร์ลมีแต่ไม่ให้
เดี๋ยวก็มี
มีแก๊งเดอะบอยนะมันมาอยู่เป็นประจำเป็นเด็กๆนักศึกษาเนี่ยเต็มไปหมดเลยเต็มห้องไปหมดเลย
ก็มีแต่ไม่ให้เครื่องไม่ให้เข้าป่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
นักศึกษาหญิงนะคะ
ผู้ชายฮะ
เอาเอาโถฮะ
แต่ว่าเป็นเพื่อนจริงๆอ่ะเขาก็
เพื่อที่บริษัท
เอาเลย
มานั่งเล่นเกมมาอะไรเงี้ย
อะ
ตอนนั้นเราบอกว่ามีแฟนนางวงนางแบบเยอะแยะนี่ใช่ไหม
โอ้โหเพียบเลยช่วงนั้น
เลยฮะ
ช่วงดังๆก็เดท เดทนางแบบหลายคน
อืม
ใช่ไหม
คุณเทนนี่มีป่ะ
อ๋อก็มีนิดหน่อย
เออยอมรับ
แต่ว่าในยุคนั้นก็คือยุคที่ทำให้รู้สึกเป็นที่ประทับใจของเพื่อน ซึ่งแอ๊ดนี่เลี้ยงเพื่อนทุกอย่างทุกรูปแบบเข้ามาที่ที่คอนโดเมื่อไหร่ก็ได้
เมื่อไหร่
เห็นบอกเท็ดดี้พยายามที่จะบอกให้เขาซื้อบ้าน
บอกพยายามบอกว่าเฮ้ยทำไมเราจ่ายเดือนเป็นหมื่นๆเนี่ยนะทำไมเราไม่ซื้ออะไรเงี้ยบางทีหลักฐานอะไร
บอกไปแล้ว
ไม่พอด้วยแล้วเขาก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะต้องซื้ออะไรเงี้ยนะฮะเขาก็เช่าอยู่ที่เซ็นทรัลแมนชั่นเนี่ยเป็นสิบปีแล้วนะ
ยี่สิบปีได้
อืม
เกือบยี่สิบปีได้
ยี่สิบปีเดือน
เดือน
ค่าเช่าตอนนั้นเดือนเท่าไหร่จำได้ไหมแอด
ตกประเมินกว่าบาท
ค่าเช่าหมื่นกว่าบาทเมื่อสิบกว่าปีแล้ว
ค่าไฟก็ประมาณห้าพัน
ใช่
อืม
แล้วค่าห้องก็ประมาณสี่พัน
แล้วเพื่อนมานอนอยู่ประมาณกี่คน
สิบคนได้
สิบคน กี่ห้องนอน
ห้องนอนเดียวแต่ว่าข้างล่างก็ปูที่นอนเอาเอง
ห้อง
โอ้โหเพื่อนก็มาอยู่มากินกับเรางั้นเราก็จ่ายให้เพื่อนหมด
เพื่อนก็ช่วยครับถ้ามีก็ช่วยถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอก
ส่วนใหญ่จะไม่ไม่ไม่เป็นไรมากกว่านะ
ครับ
ส่วนใหญ่จะไม่เป็นไร
ส่วนใหญ่จะไม่ช่วย
ก็มีกล่องคุกกี้อยู่ไง
กล่องคุกกี้วิเศษ
วิเศษนะฮะมีเงินไหลมาเทมาตลอดเวลาแอดได้กลับมาหมื่นกว่าสองหมื่นห้าหมื่น
หมื่นหนึ่ง
ยัดใส่เข้าไปในนั้นหมดแล้วยุคนั้นหรือเปล่าที่เป็นยุคที่เริ่มมีสุราเข้ามาอยู่ในคอนโดที่อยู่ เพราะอยู่กันเป็นสิบผู้ชาย
โอ้มีนะ
ครับน่าจะเป็น
นะ เริ่มกินเหล้าหนักสุดตอนไหนตอนนั้นหรือเปล่า
เมื่อช่วง ปั้นเปิดอะไรนะ
ก็นั่นแหละฮะก็คือช่วงนี้แหละครับ
พอเลิกเสร็จก็จูงมือเลยเอาไปไหนพี่เออไปกินข้าวกัน
อืม
ก็เจ้าของร้านผู้จัดการร้านก็เดินไปเอาไปไหนก็ไป
เขากินหนักแค่ไหนครับตอนนั้น
ก็
จำได้ไหมเจดี
ก็กินตื่นขึ้นมาก็กินเลยนะ
อ่าครับ
ตื่นขึ้นมาคือเหล้าจะอยู่ในตู้เย็น แล้วก็มีโซดาเต็มไปหมดโซดา น้ำแข็งนี่จะมีตลอดเวลานะฮะคือเราจะนอกจากกล่องคุกกี้พิเศษนะเราจะมีตู้เย็นพิเศษด้วยเปิดมาแล้วมีแต่
เนี่ยตู้เย็นเปิดมาแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์เพียบเลย
รอเพียบ
เหล้าดีกรีสูงๆทั้งนั้น
ก็
ใครนะที่เป็นคนพูดว่าเขากินเหล้าเหมือนอะไรนะ
เหมือนหายใจ
เหมือนหายใจ
ก็
ใครนะที่เป็นคนพูดว่าเขากินเหล้าเหมือนอะไรนะ
เหมือนหายใจ
เหมือนหายใจ
อ๋อโอ้โห
บอกว่าตอนนั้นแอดกินเหล้าเหมือนหายใจไม่ใช่ไม่ใช่กินเหล้าเหมือนน้ำน้ำเราไม่ได้กินถี่เท่าหายใจนะ
แล้วผม
เนี่ยนะคนนี้เขาพูด
ผมไปเตะบอลทีไปกับเพื่อนกินเหล้าเหมือนกัน เลยเชื่อได้ครับคุณ บอกระจายครับจายชื่อจายทั้งบอล แล้วกินเหล้าเหมือนกัน
หมอกระจายเออ
เออไอ้แอฟอย่ามาวิ่งข้างกูเดี๋ยวไฟลุก ร่างกายแอลกอฮอล์
โอ้ขนาดนั้นเลย
นี่กันเฮ้ยคนละฝั่งคนละฝั่งพอเลิกเตะบอลเสร็จเขาก็เลี้ยงอย่างเงี้ยก็
เดี๋ยว อืม
นั่งกับผมนะ
แม่บอกว่าเขากินเหล้า ตั้งแต่ในยุคที่ดังกินมาตลอดหลายปีเขาไม่กินตอนไหนครับ
ตอนนอนหลับ
ใช่ไหมฮะ
ถ้าตื่นมาก็เอาเลย กินเลย
อืม ก็เป็นเหตุการณ์ที่แอดผ่านพ้นตรงนั้นมาได้เป็นมรสุมที่ผ่านพ้นมาได้
ครับก็เป็นเหตุการณ์สะเทือนใจครับ
ครับคาบลูกคาบดอกทีเดียวแล้วในที่สุดก็พ้นมาได้แล้วตอนนี้อาการดีขึ้นเรื่อยเลยใช่ไหมฮะเทดดี้
อะไรก็
ดีขึ้นมากครับ
ดีขึ้นมากแล้วแอดได้แง่คิดอะไรตรงนี้บ้างไหมฮะจากการที่เราผ่านมรสุมชีวิตกับสุราเมรัยตรงนี้ครับ
ก็ รักตัวเองไว้ก่อนดีกว่าดีกว่ารักคนอื่น คือตัวเราเองอ่ะ
รักคนอื่นรักเรา
ต้องสมบูรณ์สุขภาพต้องสมบูรณ์เพราะว่าไหนจะต้องเลี้ยงแม่ด้วยแล้วก็ส่งบ้านด้วย
อืม
แล้วพอดีพี่ชายผมก็ เขาก็ช่วยเยอะ ช่วงที่ผมไม่สบายพี่ชายก็ช่วยเยอะออสครับ
อืม
ที่อยู่ข้างหลัง
ครับมานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ แล้วเรื่องของสุรานะครับจะเตือนอะไรผู้ชมไหมฮะว่า
ก็ดูตัวอย่างแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเห็นพวกโบชัวแบบคนที่ติดสุราอะไรเนี่ย
อืม
รู้เลยว่ามัน มันมาโดยไม่รู้ตัวหรอกไข้ไอ้ที่เป็นเจ็บไข้ว่าตอนแรกมันก็โอ๊ยเดี๋ยวกินมันก็หาย
อืม
ไปถอนเนี่ยมันก็สางจริงไม่ใช่มันสะสมไม่ว่าจะเป็นอวัยวะ
อืม
ช่วงใดและช่วงนอก
ตั้งแต่ช่วงร่างกายตรงนี้จนขึ้นไปถึงสมองที่สำคัญคือสมอง
ตับไต สมอง สำคัญที่สุดสมอง
เออเดี๋ยวก็มีคนมาอาบน้ำที่บ้านเราอีกหรอก <laughs> ต้องระวัง
อันนี้ผมจะอาบด้วยเลยนะ
ที่แสดงว่าอาการดีขึ้นเยอะแล้วนะตาย
ดีขึ้นเยอะค่ะ
แสดงว่าอาการดีขึ้นเยอะนะครับก็อยากจะให้ให้เป็นแง่คิดแล้วก็หวังว่าคงไม่กลับไปอีกนะฮะ
ครับ
ถ้าออกจากธัญรักษ์คราวนี้คิดว่าคงจะต้องเด็ดขาดเลยไหมครับ
ก็เด็ดขาดครับ
มีงานรออยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าตอนนี้วงไอเฟลกับ Back-Up เนี่ยมารวมตัวกัน
อืม
นะฮะคุณแจ็คคุณเฟิร์ส ผมแล้วก็ป้อง
เป็นไก่
คุณไก่พระไก่
เป็น
อืม
ก็
พระด้วย
มารวมตัวกันตอนนี้ทำซ้อมดนตรีรอละก็รอแอดกลับมานะ
อ่า
ได้ครับ
กลับมาแล้วก็มาเล่นคอนเสิร์ตมาออกอัลบั้มกันใหม่
ใช่หวังว่าคงเนาะคงไม่กลับไปแล้วนะ
คง
ครับ
คือไม่กลับเลยครับไม่เอาเลย
ไม่กลับแน่นอนเลย
เพราะผมอยู่มาโรงพยาบาลมาสี่เดือน สามโรงพยาบาลก็พอแล้วรู้แล้วว่า
เป็นคำมั่นสัญญาให้กับผู้ชมตรงนี้โอ้นี่ตรงนี้นั่งอยู่หลายร้อยคน
ครับ ครับ
เป็นคำมั่นสัญญาให้กับผู้ชมตรงนี้ได้ไหมครับแอดครับว่าจะไม่กลับไปแตะสุราอีกเลย
ได้ครับ เออ เอาเป็นว่าเลิกดื่มน้ำเมาแล้วดีกว่าดื่มนมแทนตัวเอง
อ่า นี่คือซุปเปอร์สตาร์ของเราในยุคอดีต เจ้าของเพลงปั้นปึงซึ่งทำให้พวกเรามีความสุขมากกับเพลงนั้นในยุคอดีตเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
ครับ
บัดนี้เราผ่านมรสุมตรงนั้นไปแล้ว
ครับ
ก็เชื่อแน่ว่าคนจะได้กลับมาให้ความสนุก
ครับ
ความสุขใจในเรื่องของเสียงเพลงโดยเฉพาะเท็ดดี้ก็นั่งอยู่ตรงนี้
ครับ
แล้วไอเฟลก็จะกลับมาอีกนะฮะ
รวมตัว
ลงตัว
รวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
ชุดที่สามห่างจากชุดที่สองยี่สิบปี
ไม่มากเท่าไหร่ครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ขอให้ชีวิตที่เหลือต่อไปนี้คงเป็นชีวิตที่ดีต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ไปแตะกับสิ่งที่เป็นของมึนเมาต่อไป
ครับ อ่าฮะ
นะฮะขอให้หายเร็วๆนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
ดีใจที่ได้ลูกชายกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะคุณเท็ดดี้นะได้เห็นหน้าอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณ ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
และต่ายสายทานนิยมการครับขอบคุณมากครับทั้งสี่ท่านครับ ท่านผู้ชมครับเหลือเชื่อนะฮะ เราเคย นำเสนอเรื่องของคุณต้นซึ่งตรงนั้นเป็นเรื่องของยาเสพติด คุณต้นทิกแท็กโทหวังว่าคงจำได้คราวนี้เป็นอีกกรณีหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องเหมือนเรื่องใกล้ตัวมากก็คือเรื่องของสุราซึ่งทำลายและทำร้ายแม้กระทั่งมันสมอง หวังว่าท่านคงได้แง่คิดไม่มากก็น้อย
บอกแล้วบ่ฟัง บอกฟังว่ามา ขอว่าไอ้สอง และปล่อยให้เจ้าจากมา หลีกทางให้ค่อยค่อยสิไปเป็นดาราจะเด่นจะดังในเมืองฟ้า สาวสาวจะสิมา ห้ามปล่อย